ฉะนั้นผมคิดว่าระยะยาวถึงเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ เมืองไทยตลาดไทยมีอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไปคือผมเชื่อว่ากลุ่มที่ มีความ support รัฐบาลชุดนี้ก็ยังเป็นกลุ่มคล้ายๆกับเหมือนเดิมเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกลุ่มที่ support ทางรัฐบาลประชาธิปัตย์ในอดีตก็เป็นกลุ่มเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักหนาอาจจะมีเล็กน้อยเคลื่อนไหวบ้างที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสิ่งนี้ที่ต่างต่างชาติก็ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าจริงแล้วมีสองกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเขาเขาไม่ไม่กังวลมากที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะเป็นรัฐบาลเขาจะกังวลมากกว่าที่เมื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเข้ามาบริหารรัฐบาลแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้ดำเนินนโยบาย ในเชิงเศรษฐกิจได้หนักแน่นมากกว่าที่จะหันมาเล่นเรื่องการเมืองเมื่อไหร่ที่รัฐบาลชุดไหนชุดหนึ่งหันมาสนใจมาเล่นเรื่องการเมืองหนักเกินไปปุ๊บเนี่ยเป็นอะไรที่เขาก็กังวลว่ามันจะกระทบถึงผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า ครึ่งปีหลังเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าก็คือว่า การเมืองปัญหาการเมืองไม่ได้จบที่แค่ ศาลจะตัดสินวันศุกร์ยังไง เพราะว่าปัญหาการเมืองที่แท้จริงคือยังไม่ได้ถูกแก้ไข ต่างชาติรู้ว่าปัญหาการเมืองของไทยยังมีต่อเนื่องเกินวันศุกร์ที่ตัดสินต่อให้ศาลตัดสินจะยุบพรรคไม่ยุบพรรคผิดไม่ผิดอันนั้นเป็นประเด็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กส่วนย่อยในระยะสั้นแต่ประเด็นส่วนยาวแล้วเนี่ยปัญหาการเมืองที่มีแท้จริงเนี่ยไม่ใช่ปัญหาระยะสั้นเป็นปัญหาที่ต่างชาติน่าจะรับรู้เป็นปัญหาระยะยาวของประเทศไทย
อือฮึ
น้ำท่วมเนี่ยคนส่วนใหญ่จะคิดว่าโอเคมันเป็นส่วนหนึ่งมาจากธรรมชาติ แต่ส่วนหนึ่งก็คือการบริหารจัดการน้ำนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะรัฐบาลต้องไปยุ่งกับเรื่องการเมืองมากไปอาจจะลืมลืมด้านนี้ ด้านการบริหารจัดการเลยไม่ดีเท่าที่ควรทำให้เกิดความเสียหายเกิด แล้วก็คืออย่างปัจจุบันที่ ถึงแม้ว่าเขายังลงทุนประเทศไทยอยู่เนี่ยหลายๆบริษัทเองเนี่ยก็เหมือนว่า เดิมบางทีอาจจะผลิตประเทศไทยเยอะ ก็ต้อง คล้ายๆว่ากระจายความเสี่ยงว่าอาจจะมีประเทศไทยแห่งเดียวไม่ได้แล้วต้องมีเวียดนามด้วยไทยด้วย
ค่ะ
หรือว่ามีประเทศอื่นด้วยนะมันก็ทำส่วนหนึ่งก็ทำให้การลงทุนในเมืองไทยลดลงไป